ไก่ปลาสองเนี่ยไก่
เสียดายไม่ได้ไปงานเลยรักเดี๋ยวอุดหนุนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคงได้เจอกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้สำหรับ เป็นงาน meeting นะคะของตัวแทนอรดีนะคะได้เจอกันแน่นอนยังไงก็ได้เจอแอนนะคะ
ใช่ได้เจอแน่นอนค่ะทุกคนไม่ได้เจอก็มาดูบ้านนิวนะ ขายบัตรก่อน ขายบัตรอันนี้ไหม เหมาเหมา เออขายบัตรไลฟ์สดแบบเหมาเหมาดีกว่า จะอยากหัวเนาะ
กลุ่มอะไรกลุ่มเปิด
กลุ่มเปิดเปิดอะไร
แต่ว่าเก็บบัตร
แต่กลุ่มเปิดแต่ว่าเก็บบัตร อยากทำอะไรก็ทำเนาะ ขึ้นเวทีบุรีรัมย์กี่โมงคะ
ดึกเลยค่ะ
ดึกครับ งานอะไรอ่ะบุรีรัมย์
งานพี่บอย
ไม่เคยบ่นหรอกว่าไกลคือใกล้ บ้านฉันนี่ไกล ตับเกียร์แหลมแทกตาอยู่
คนละบาทว่าจ้าวะสั่น บัตรเลยสดมาเหมาบ่ายยายนิว
เออ ยายนิวสวีดัต
อุ้ยแม่หนูนามันก็สวยเด้อ
มันก็มาติ่งที่
สวัสดีค่ะน้องนิว
สวัสดีครับ
ช่างนิวต้องไปดูแลหน้าผมน้องแอนอยู่ทะเลบอ หนูไม่ได้ไปทะเลกับเขาไง
ฉันไม่ไป
เอา
ฉันไม่ไปหรอก ฉันไม่ไปฉันจะไปของฉันเอง
ค่อยจะขึ้นเหนือแหม
โชว์เหนือหรอ
ค่อยจะขึ้นเหนือ
ไปรวดสร้างแต่งหน้าเขาอยู่ไต่หมด
ไปรวดเขาจะไปใต้เบิร์ด
เพิ่นอยากเพิ่นโลปูไงเพิ่นเลยต้องขึ้นเหนือ เพิ่นหัวว่าเขาลงไต่เนาะ
แม่แล้วกูจะเอาไปเองใช่ก่อนภูเก็ตป่ะ
เออ เพิ่นอยากเพิ่นปล่อยโลปูเนาะเพิ่นหนีเพิ่นไปขึ้นเหนือเพิ่นเนาะ เขาบ่น่าเป่าเลย เขาไปจ่าเออยู่พุ่นเอาแมนิว
ข้อที่แรกแม่นิวชวนแล้วเพราะว่าหยุดวันเดียวกัน หยุดวันเดียวกันพอดีนะคะที่จะไปเที่ยวมันบังเอิญมากเลยนะ
เออบังเอิญมากเลยน้องเธอ แต่เธอก็รู้แล้วว่าไม่ไปกับฉันหรอก
15 ถึง 18ไหม14หนู
ใช่
อยู่14 ถึง 18เลยเด็4 วัน
ฉันก็อยู่14 ถึง 18เพราะว่าฉันกลัวแพ้
วันนี้ ยายนิวอ่ะยายนิวบอกว่าเธอก็มากับฉันเลยไปภูเก็ตกับฉันเลยพะนะ
ไม่ไปด้วย
ฉันก็เลย
แต่ก่อนไปไหนก็ชวนฉันไปด้วยตลอด แต่ก่อนไม่มี
แต่ก่อนเรานัดกันเนาะจะไปเที่ยวเนาะ
แต่ก่อนไปไหนมีชวนฉันไปด้วยตลอดทุกวันนี้นี่ กูไปใต้เหรอเออหนูรู้ไปเหนือ แม่ไปใต้เหรอหนูรู้ไปเหนือ
หนีไง
แม่ไปเหนือเหรอหนูรู้ไปใต้ยุหันโอเค นี่แหละเพลงพลังคนต้องเข้าแล้วล่ะ คนไม่สำคัญ สวยมาก
หรือว่าจะไปกินหมูกระทะดีวะ
หิวเข่าวแล้วค่อยว่า
บ่ได้บ่ได้ ฉันใส่ชุดว่ายน้ำไม่สวย
นิวกะเพราแตกดีมากเลย
อืม ผัดกะเพรา
ปลูกกะเพราเองไหมจ้ะ
กะเพราในขอนแก่นนี่ ยังไม่ the best
ด้านหอม
ฉันเฮ็ดแซ่บสุด
ทำเองอร่อย
ฉันเฮ็ดแซ่บสุด
กะเพรามันไม่หอมไง
เขาใช้พวกกะเพราตลาดเนาะที่มันใบใหญ่ๆมันต้องใช้กะเพราแบบเราปลูกเองแบบหมาเยี่ยวใส่ขี้ใส่เงี้ยอุ้ยมันจะเลิศ
อืม ใช่ใช่
จริงๆบอจะไปล้างอย่างถือความร้อนนะเมื่อกี้ไหนก็เก่ามันสะอาดแล้ว
ล่างว่าวันนี้ ย้ายไปทะเลจะได้สามัคคีกันปะนะ
พัก พักเราไม่ไปกับฉันหรอก ฉันมันไม่สำคัญแล้ว มันไม่เหมือนเดิม
ก็คุยกันอยู่ว่าจะไปสองคนดีไหม
3 เดือนที่ผ่านมาอะไรอะไรก็เปลี่ยนไป อย่าให้พูดถึงแต่ก่อนเลยถ้าไม่มีฉันไปนี่โอ้ พักส่วนเสาส่วนแรงทรงลูกเสาลูกแรงอยู่หัน
เอาก็ตอนนั้นโสดเนาะ
พัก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  คนเรามันต้องเหมือนเดิม
ซอเขามีแฟนแล้วนะแม่นิว
มีกับไปเลยก็เก่าแหละไม่ได้นอนน้ำเนาะ ฮัลโหล อันนี้จากใจนะเนี่ย ขายบัตรไปภูพานไปยังจ้า แต่ดีเขาซื้อคงปีงูบอเอ้ยเจ้าบอกไปเนาะ
ส่องเขาขาดติ ไปดูวิวติเดี๋ยวได้พามาเที่ยวเหรอติ
เออ ชมวิวชมอย่างไปเนาะโอ้
FC ซอเยอะจากน้ำหวานสปปลาวสวัสดีค่ะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องทางลาว
อ่ะบอกไป
ว่าเป็นเขมรจังสัน
หมอนสัมผัส บอก
จริงๆฉันอยากมีผู้บ่าวอยู่ลาวมากเลยนะ ถ้าไม่ติดว่าทำงานคือจะไปเอาแฟนอยู่ลาวนะ
ก็พอแล้ว
จริงๆ อย่าว่าแม่พี่นิวฉันไม่ได้ว่านะฉันพูดความจริง
สวัสดีค่ะช่างแต่งหน้า เท่ากับตลก
ฉันพูดความจริง พวกเธอไม่เป็นฉันพวกเธอไม่เข้าใจหรอก อะไรที่
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ